และนี่แหละค่ะทุกคนร้านนี้นะไม่เหมือนใครเนาะแม่ติ๋มเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นกากหมูเจียว
หมูทอดเออหมูทอด
ทอดเป็นแพอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรแม่แผ่นเนี้ย
หมูทอด
หมูทอด
เออ
อ๋อเป็นหมูทอดแพเลย
ทอดหั่นซอยซอยเล็กๆแล้วก็ใส่แป้ง
โอ้โห แผ่นแบบนี้อ่ะทำไงคะแม่อ๋อแม่ก็ทำอย่างนี้ นี่ค่ะ
จ้ะ
นี่แบบนี้เอาเส้นเล็กแล้วก็เอาเส้นใหญ่ค่ะแม่ของหนูเส้นใหญ่เอาพิเศษเลย เดี๋ยวเราดูกันนะคะร้านป้าติ๋มเย็นตาโฟค่ะที่ศรีนครนะคะ แม่ขายมากี่ปีแล้วนะ
สี่สิบได้มั้ง
สี่สิบ
<laughs>
สี่สิบปีนะคะ
น่ากลัวประมาณนั้นแหละ
และ
ไม่นับสิ
อ๋อชามละยี่สิบอะทุกคนพิเศษสามสิบ
เมื่อก่อนห้าบาท
เมื่อก่อนห้าบาท
เออเมื่อก่อนห้าบาท
อือหื อ เมื่อก่อนห้าบาทเองทุกคน
อืมเมื่อก่อนห้าบาท
นี่
ขายที่ตลาดมาก่อนขายที่ตลาด
อ๋อขายที่ตลาดเหรอคะ
เออเมื่อก่อนขายตลาดละขายตามตลาดพอลูกเรียนจบก็กลับเข้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะแผ่นแบบนี้อ่าทำไงคะแม่ อ๋อแม่ก็ทำอย่างนี้ นี่ค่ะ
จ้ะ
นี่แบบนี้นะคะ อืมแล้วก็น้ำเดือดเดือดเลยอ่ะโชว์หน่อยแม่โชว์หน่อยอ่ะ นี่หมูพิเศษนะแล้วก็เดี๋ยวแผ่นหมูทอดเนี่ยเดี๋ยวเอาแผ่นใหญ่ๆโปะลงไปเลยทุกคน โอ้ของแม่ใช้เป็นผักบุ้งด้วยนะคะ อืม นี่ ซอสเย็นตาโฟเขาก็ใส่แบบเป็นโหลโอ่งน่ารักน่ารักนะคะนี่มีอะไร นะคะแล้วก็มีเกี๊ยวทอด
ก่อนเมื่อก่อนที่บ้านเมื่อก่อนใส่เต้าหู้เต้าหู้ทอดตอนหลังคนไม่ชอบกินก็เลยใส่เกี๊ยว
อืม อ่านี่แผ่นใหญ่อย่างนี้เลย
อ่ะ
นี่พิเศษนะคะอืม
เออ
เอาแม่ค้างไว้ก่อนแม่อ้าวนี่อือค่ะไปกินกันเลย เสิร์ฟเองด้วยนะคะ โอ้นี่แหละค่ะทุกคนแผ่นแบบนี้เลยทุกคนนี่โมสั่งเป็นพิเศษนะแผ่นใหญ่บอกเขาได้นะ เดี๋ยวเรากินกันเลยนะคะนี่โมใส่แค่พริกอย่างเดียวเมื่อกี้แอบชิมน้ำซุปแล้วคือแบบ เปรี้ยวหวานครบรสเลยอะค่ะทุกคนใส่พริกอย่างเดียวคือจบเลยอะ ดูน้ำซอสเขา พามธรรมดายี่สิบ ถูกจึ้งนะเอาดีๆ อือหือ ที่เด็ดตรงนี้ค่ะ อืม เป็นแผ่นหมูทอด อือหือ อร่อย เขาบอกว่าเป็นร้านลับของชาวศรีนครเลยนะคะ อืม กินเข้ากันมาก มาลองเลยเด็ดมาก